ที่ดินสุดปัง มีน้ำล้อมรอบอำเภอเมืองอุดรธานี เหมาะสุดๆสำหรับทำรีสอร์ทหรือว่าที่พักเชิงธรรมชาติ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะ ราคาเนี่ยนะคะถูกมากค่ะไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้น ที่สวยแบบนี้ไม่รีบถือว่าพลาด ไปดูรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ ที่ดินก็จะเป็นโฉนดครุฑแดง มีเนื้อที่ 65 ไร่ 43 ตารางวา อยู่ตำบลสามพร้าว อำเภอเมืองอุดรธานี ทางหลวงหมายเลข 2410 ตรงข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี แปลงที่ดินเนี่ยจะเข้าซอยมาประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวโอจะให้ดูนะคะ จากปากซอยขับรถเข้ามาเนี่ยเป็นทางยังไงนะคะ ก็จะให้ดูแบบไม่ตัดเลยแค่ 1 กิโลเมตรนิดๆนะคะ ในซอยก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยเรื่อยๆ ระหว่างทางนะคะ และในซอยก่อนหน้าเรา แล้วก็ซอยถัดไปก็จะมีคนทำหอพักนักศึกษาอยู่ด้วยนะคะ ถนนในซอยยังเป็นทางลูกรังอยู่ มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยเรื่อยๆ ที่ดินเราเข้าไปเนี่ยก็จะเข้าไปด้านในสุดซอยเลยนะคะ ขับไปนิดเดียวค่ะ จะมีประตูเหล็กกั้นไว้อยู่นะคะ ก็ใช่เลยค่ะ ที่ดินของเราก็จะมีบ้านสวน1หลังนะคะ น้ำไฟพร้อมค่ะ มีน้ำบาดาล แล้วก็มีสระน้ำ1บ่อนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ คือราคาค่ะที่ดีมากเลยนะคะ ไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นสำหรับที่ดินโฉนดในอำเภอเมืองอุดรธานีเลยนะคะ ลักษณะพื้นที่นะคะก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังเนี่ยค่ะนะคะ ปลูกพืชไร่นะคะ หรือว่าจะทำสวนก็ได้นะคะ แล้วอยู่ติดคลองน้ำด้วยค่ะ คือมีน้ำล้อมรอบเลยนะคะ มีบ่อบาดาลด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไฟฟ้าพร้อมใช้ค่ะ น้ำไฟพร้อมบ้านสวน1หลังค่ะ แล้วใกล้ๆกันตรงนี้นะคะ ก็จะมีหอพักนักศึกษานะคะ อยู่ 2-3 แห่งนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถพัฒนาต่อยอดได้อีกเลยนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยค่ะสำหรับที่ดินอำเภอเมืองอุดรธานีที่ติดคลองน้ำและติดทางสาธารณะตามที่เห็นจากภาพมุมสูงเลยนะคะ สำหรับที่ตั้งบริเวณนี้ก็ถือว่าอยู่ชานเมืองอุดรธานีนะคะ เหมาะสำหรับโครงการอยู่อาศัยต่างๆ เพราะว่าเงียบสงบไม่แออัด แล้วก็เดินทางเข้าไปในตัวเมืองก็ง่ายๆค่ะ ไม่เกิน 10 นาทีเท่านั้นเองนะคะ อยู่ห่างจากศูนย์กลางตัวเมืองอุดรธานี 15 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และห่างจากสนามบินนานาชาติอุดรธานี 20 กิโลเมตรค่ะ สำหรับนักลงทุนที่ต้องการที่ดินราคาย่อมเยาเพื่อพัฒนาอสังหารองรับการขยายตัวของเมืองอุดรธานีนะคะ ก็ลองพิจารณาแปลงนี้ดูได้นะคะโฉนดครุฑแดงค่ะเนื้อที่ 65 ไร่ ในราคาเพียงไร่ละ 350,000 บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามราชภัฏอุดรธานีนะคะ เดินทางไม่ยากค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูก่อนได้นะคะ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามโอได้เลยนะคะที่ 0837356591 หรือ Line @madameoh @madameoh อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ติดต่อได้ 3 ช่องทางนี้เลย ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะ โอคงต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ